มันเรื่องอะไรกัน เอ้ยฉลาม ฉลาม
เอ้ยยะ ขอนี่อย่าร้องสิ
แต่มันมีฉลามเข้ามาในนี้
เราเจอเขาที่ลานของเก่าอ่ะเขาเป็นเด็กกำพร้า
โอ้ลูกปลาน้อยน่าสงสารแต่เธอเอาฉลามมาไว้ในนี้ไม่ได้
ทำไมอ่ะ
เพราะว่า มันเป็นฉลามเชลดอน ฮะ โอ้ยดูมันสิทำตัวดุกดิกน่ารักเฮ้ยโอเค แต่พวกเธอรู้เหรอว่าฉลามเขาเลี้ยงกันยังไง
ต้องรู้อะไรเหรอ
ก็ฉลามกินอะไรบ้าง
ยังไงเล่า
โอ้
เฮ้ เอ้ยนี่เขา
เอา
เอออุ้ย
โห
อืมเหรอ
อันนี้จ้ะ อะไรอ่ะ